นี่นะครับคือทาง <coughs> เส้นบ้านขุนวังมุ่งสู่ บ้านวงบ่อหรือ สู่ถ้ำพระแม่ย่า ครับอันนี้ รอบด้วยภูเขาอันนี้เขาหลวงนะครับอันนี้ ที่เห็นลำไรนี่คือเขาหลวงครับ คือจด เส้นทางจะบรรจดกันนะครับ อันนี้คือท้องไร่ท้องนาครับ ฝนมาก็ทำข้าวทำอะไรกันไป นี่ครับเส้นทางนะครับก็ ถ้ำพระแม่ย่าก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ ถ้าใครมีโอกาสแวะมาสุโขทัย เที่ยวกรุงเก่าสุโขทัยแล้ว เชิญครับเชิญมาเที่ยวถ้ำพระแม่ย่ากับ เขาหลวงนะครับอุทยานแห่งชาติรามคำแหง บรรยากาศก็บ้านนอกบ้านนอกเนี่ยครับ ชิวๆครับหน้าร้อนก็ร้อนครับหน้าฝนก็ท่วมครับหน้าหนาวก็ หนาวมั่งไม่หนาวมั่ง เป็นวันๆนี่ครับภูเขาล้อมรอบนะครับ ฝ้าเขาฝั่งนู้นเป็นเมืองเก่านะครับเป็น บ้านมนคีรีครับวิ่งถึงทะลุถึงเมืองเก่าได้ครับเส้นทางนี้ครับจากเมืองเก่ามาก็วิ่งมาได้นะครับสายมนคีรี ของขี้เหล็ก ครับเส้นภูเขาป่าเท้าลำเนาไพร ตอนเย็นๆตอนเช้าขี่รถชมวิวได้นะครับบางทีก็มี เขาเรียกอะไรอีเห็นวิ่งผ่าน ปิ๊บจะมีนะครับ อันนี้ยังไม่เยอะนะครับถ้าเกิดเห็ดโคนออกนี่ มอไซค์จอดกันข้างทางให้ลึกแล้วครับช่วงหน้าอึ่งหน้าอะไรก็ขี่จับอึ่งจับอะไรกันแถวนี้แหละครับ เป็นบรรยากาศบ้านๆครับบรรยากาศบ้านๆวิถีชีวิตคนบ้านๆ เส้นทางบ้านนอกครับภูเขา อันนี้เขาทอดครับ กว้างครับเขาทอด อาหารป่าก็เยอะครับ ก็กำลังหาแนวทางเขาก็พัฒนากันนะครับแต่ก็ยังหาจุด ที่ ยังไงอ่ะจุดที่ รุ่งมาตรฐานยังไม่ค่อยเจอยังไม่ได้ เขานี่เป็นอุทยานแห่งอุทยานนะครับของป่าไม้นะครับ อุทยานนะครับภูเขา เชิญนะครับเชิญ เที่ยวบรรยากาศชมวิวครับภูเขาหลวงก็มี บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนานะครับ ครับลงจากเขามาก็เป็นลาดยางครับ